สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะจ้าสำหรับคลิปนี้วีสิพาพี่น้องมาเลาะชนบทจ้าพี่น้องจ้าเลาะไปเรื่อยๆชมบรรยากาศชนบทที่นิ่งสงบแล้วก็มีต้นไม้มีสวนป่าธรรมชาติให้เราได้ชื่นชมบัดที่นี่พี่น้องจ้ามองไปข้างหน้าโอ้ยวีตื่นเต้นดีใจหลายจ้าเดี๋ยววีสิพาพี่น้องเข้ามาชมใกล้ๆจ้าพี่น้องจ้าว่าเพิ่นมีหยังให้เราชมแหน่เป็นฟาร์มของชนบทที่อยู่ Stensjö ที่ติดป้ายประกาศตรงนี้จ้าเดี๋ยววีสิพาพี่น้องเข้าไปชมใกล้ๆเป็นครั้งแรกของวีคือกันจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวเราเข้าไปชมนำกันไปเบิ่งนำกันจ้าว่าเพิ่นมีหยังให้เราเบิ่งแหน่เป็นฟาร์มหยังแหน่แต่ว่ามองเห็นแล้วจ้านี่คือน้องกระต่ายจ้าพี่น้องเข้าไปชมนำกันจ้าโอ้ยดีใจจ้าพี่น้องเห็นชัดๆเพราะว่าวีเพิ่งเคยเห็นตั้งแต่มาอยู่สวีเดนเห็นแต่ที่ในร้านค้านะจ้าฟาร์มกะหม้องนี้ล่ะจ้า
Vill du köpa?
Nej, jag tycker de är roligt. Eller hur? Åh, vad synd. Aha, bara, bara, bara ni som uh, tar hand om dem och sköter om och
Ja.
ja, äta, eller ni säger dem också om någon kommer.
Jajamän.
Aha. Hej.
Akta, nu är det ström i tråden.
Aha. Här ström. Okej då. Hej. Uh, jag tycker att de är så söta, jag kan inte äta dem.
Nej.
<laughs>
Nej, det är inte det.
Nej. Är det gott då?
Jättegott. Bättre än kyckling.
Ja, precis. Ska titta på kyckling också. Aha.
Där är bara tuppar.
Ja.
Och här är det blandat.
Okej.
Så, men ägg säljer jag om du vill ha ägg.
Är det?
Ja.
Hur mycket kostar eller hur, hur säger ni då?
Eh, vad sa du?
Hur säger du på ägget?
เป็นตาอยากหัวเด้พี่น้อง เพิ่นก็แม่ค้าเนาะจ้าถามเพิ่นว่าราคาเท่าใดขายจั่งใดเพิ่นบ่ตอบย่างนำหน้าไปแล้วจ้าเดี๋ยวเข้าไปชมข้างในนำกันจ้าพี่น้องจ้าพอเข้ามาฮอดข้างในแล้วเพิ่นก็บอกว่ามีไก่นำได้เบิ่งบ่นี่ล่ะจ้าไก่น้อยมันยังหนาวอยู่เพิ่นบอก
Aha, det varma.
Ja.
ว่า ขนมันยังบ่หนาบ่แข็ง
De har inte mycket alla fjädrar än så de får ha varmt.
แรงก็เลยเอามาอบไว้ในเตาผิงนี่ก่อนจ้าพี่น้อง
Okej.
Nej, men jag säger ett, ett grönt.
Hur mycket kostar på den?
Ja, det är samma.
fyrtio,
fyrtiofem.
fyrtiofem kronor.
Ja.
Okej, jag hämtar pengar. Okej. Jag hämtar pengar. <laughs> Färska ägg. Ah. Ah. นี่ก็คือน้องกระต่ายตรงนู้น
จ้าพี่น้องจ้า หลังจากที่หวีพาพี่น้องชมไก่ชมกระต่ายเรียบร้อยแล้วเข้าไปซื้อไข่เบิ่งไก่ที่เพิ่นอบอยู่ในความร้อนเรียบร้อยหวีก็ถามเพิ่นว่าแถวนี้เป็นของเพิ่นหมดบ่เจ้าของฟาร์มเพิ่นก็ว่าแม่น ทีนี้หวีก็มองเห็นน้องแกะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวย่างเข้าไปชมใกล้ๆนำกันจ้า ชมบรรยากาศชนบท ธรรมชาติ เดี๋ยวสิพาชมความน่ารักของน้องๆแกะอย่างใกล้ชิดจ้าพี่น้อง บรรยากาศก็เงียบสงบจ้าบ่มีแสงแดดแต่ลมก็บ่มี ขออย่างเดียวฝนอย่าตกหิมะอย่ามาก็ได้ถ่ายภาพสวยๆแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวก็ถึงแล้วจ้า ตรงนี้ก็เป็นกระต๊อบน้อยๆตาฮักเพิ่นก็เก็บอุปกรณ์ของใช้เพิ่นเนาะจ้า นี่จ้าพี่น้องจ้า <laughs> อ้วนจ้ำม่ำเป็นตาฮักตาฮัก <laughs> พากันยืนมองมาทางหวีเด้อจ้าก็สิสงสัยล่ะเนาะจ้าว่ามาเฮ็ดอิหยัง เข้าไปบ่ได้จ้า รั้วเป็นไฟฟ้า ก็ได้แต่มองแล้วก็ซูมให้พี่น้องเห็นชัดๆ อ้วนเนาะจ้า <laughs> เป็นตาฮักตาฮัก มีอีกฝั่งพู้นเดี๋ยวหวีสิพาพี่น้องย่างไปจ้าพี่น้องจ๋าย่างไปนำกันจ้าพู้นพี่น้องเห็นบ่แต่ละที่เพิ่นก็สิมีกระต๊อบน้อยบ้านหลังน้อยๆเก็บอุปกรณ์ของใช้เกี่ยวกับรั้วกับสวนเนาะจ้าก็สิมีอยู่ในนั้นเพิ่นเฮ็ดดีดีบ่ต้องย่างไปเอาไกล <laughs> นี่อีกฝูงหนึ่งจ้าพี่น้อง ตรงนี้ก็สิมีสองสี ตรงนี้เพิ่นเป็นตาฮักฮัก หวีบอกว่าเข้ามาเข้ามา <laughs> หันหน้ามาก็หันมาจ้าพี่น้อง อันที่เป็นขาวๆนั่นก็เป็นหญ้าที่เพิ่นเก็บไว้ก่อนหน้าหนาว เก็บไว้หลายเนี่ย ตอนนี้ก็ใกล้สิฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ยังมีเหลือให้กินเนาะจ้า แต่ว่ากว่าหญ้าสิขึ้นก็มีรับรองไว้ เก็บไว้หลายๆให้สัตว์ที่เพิ่นเลี้ยงไว้ให้กิน พันไว้ดีดีจ้า หวีเคยมีคลิปพาไปเบิ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของชนบทนะจ้า หลายหลายหลาย ชาวนาชาวไร่เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้า เก็บหญ้าไว้ให้สัตว์กิน ตอนนี้หวีสิพาพี่น้องย่างขึ้นไปเบิ่งบ้าน ข้างบนนี่ เพิ่นเฮ็ด เอ่อ ดีดี บ้านสวยสวย ตกแต่ง ย่างขึ้นไปข้างบนจ้าพี่น้อง ตรงนี้ก็สิเก็บอุปกรณ์คือกัน เงียบเงียบแต่ว่าเจ้าของบ้านเพิ่น เอ่อ อยู่อีกทางหนึ่ง เดี๋ยวหวีสิพาพี่น้องย่างไปทีหลังจ้า ย่างกลับลงมาล่ะจ้าพี่น้อง ให้ชมยังเหลือหลายอยู่ เหลือล้นไว้ให้น้องๆเพิ่นกินเนาะจ้า หน้าหนาวหญ้ามันก็แห้ง เพิ่นก็เข้าใจเฮ็ดเก็บพันไว้อย่างดี นี่เพิ่นเรือเพิ่นเอาขึ้นมาตอนหน้าหนาว อีกประมาณสองสามเดือน เรือก็ลงน้ำได้แล้วจ้า นี่จ้าหวีสิย่างเข้าไป หม้องเดียวกันที่ไปเอาไปซื้อไก่เมื่อกี้ ไปซื้อไข่ <laughs> เว้าผิดเว้าถูก หญ้าขึ้นแล้วเพิ่นได้กินหญ้าสดเด้อจ้า พากันเล็มหญ้าอยู่ แต่ว่ามันก็สิเย็นเย็นแซ่บแซ่บนะจ้า <laughs> เว้าผิดจ้าพี่น้องจ๋า หวีสิพาพี่น้องไปชมบ้านเจ้าของฟาร์มที่เพิ่นอยู่ ย่างขึ้นไปหม้องนี้ เดี๋ยวสิย่างออกไปก็สิไปตัดหม้องที่หวีเข้าไปซื้อไข่จ้าพี่น้อง <laughs> เข้าไปซื้อไข่ เข้าไปเบิ่งไก่ มองเห็นตรงนี้หวีเดาได้ว่า เดี๋ยวหวีพาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ใกล้ คือสิเป็นตู้เย็นใหญ่อะจ้า แบบสมัยโบราณ เพราะว่าเพิ่นปิดประตูไว้ ก็บ่สามารถเข้าไปได้ แต่ถ้าถามเพิ่นว่าเปิดให้เบิ่งเพิ่นก็สิมาล่ะ แต่ว่าบ่อยากรบกวนเพิ่นจ้า คนสมัยโบราณเพิ่นมักเฮ็ด เอ่อ ก่ออิฐปูนให้มันเย็นน่ะจ้า แล้วก็เอาพวกผักผลไม้ เอาอาหารเก็บไว้ในนั้นตอนฤดูหนาว ก็บ่ได้ใช้ตู้เย็น บ่มีตู้เย็น ก็สิคือบ้านเราสมัยแต่กี้บ่มีตู้เย็น เราก็สิมีวิธีเก็บอาหารของเราอยู่อะเนาะ นี่จ้าหน้าหนาวก็สิเป็นประมาณนี้ กระถางต้นไม้ดอกไม้ก็ยังบ่ทันได้มี หวีเดาว่าแถวนี้ถ้าเป็นหน้าร้อนเพิ่นสิเอาดอกไม้มาปลูกอะจ้า คือสิอยู่กันเป็นครอบครัวจ้า เจ้าของบ้านเจ้าของฟาร์มไปไสล่ะบุ บ่ได้ถาม ก็บ้านสีขาวแดงสวยๆเนาะจ้าพี่น้อง ก็งามไปอีกแบบหนึ่ง มักธรรมชาติแบบนี้ เพิ่นเป็นครอบครัวจ้า ปลูก เฮ็ดสวนเฮ็ดไร่อยู่หม้องนี้ ก็มีบ้านอยู่นี่นำ บ่ได้ไปไกล ก็เป็นบรรยากาศที่เงียบสงบ มักแบบนี้อะจ้าพี่น้อง บ่มี บ่ได้ครอบครอง ขอให้ได้ชื่นชม ก็มีความสุขแล้วจ้า ไปหาเบิ่งตามชนบทแบบนี้ พอได้หายคิดถึงบ้านเราเนาะจ้า ตามบ้านนอก ตอนอยู่เมืองไทยหวีก็มักจ้า ไปเที่ยวบ้านนอก ไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปตามหมู่บ้านน่ะจ้า พอออกมาแล้วจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ใกล้สิจบลงแล้ว พอดีหวีเห็นอยากให้พี่น้องชมใบไม้แห้งนี่เพิ่นรอเวลาแค่จะผลิเด้อจ้า บ่ได้ตาย แล้วก็เห็นจักรเก่าจ้าพี่น้อง มักมัก หาเบิ่งยากอะจ้าพี่น้องจ๋า มักสะสมของเก่าคือกัน แล้วนี่ก็เป็นถังนมโบราณจ้าพี่น้อง สมัยโบราณเพิ่นก็สิเลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่เป็นแม่นมเนาะจ้า เพิ่นก็สิคั้นเอานมแล้วก็มาเก็บไว้ในถังนี้ แล้วก็เอาไปไว้ในตู้เย็นโบราณนั่นล่ะจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ใกล้สิจบลงแล้ว หวีหวังว่าพี่น้องสิมักธรรมชาติชนบทที่หวีพามาชมเนาะจ้า หวีขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย